สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงลิเวอร์พูลจะไปไม่รอดและถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บคะแนนม้วนเดียวจบและถูกแซงหน้าคว้าแชมป์ไปครองอีกครั้งถือเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับว่าจะต้องมีการออกมาทำนายโอกาสการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกลงนั่งหน้าจากซุปเปอร์คอมพิวเตอร์หลังจากจบสิ้นการแข่งขันในแต่ละสัปดาห์และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางซุปเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นน่าจะมั่นใจแล้วว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้และลิเวอร์พูลที่ตามมาเป็นอันดับที่สองนั้นจะมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นและอาจจะถือได้ว่าเป็นการปาดหน้าลิเวอร์พูลและคว้าแชมป์ไปครองได้สี่ฤดูกาลติดต่อกันของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยล่าสุดทางด้านของเดอะมิเรอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลและการฟันธงของซูเปอร์คอมพิวเตอร์จากห้องแลบของ โอ ซี บี โดยมองว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นจะสามารถเก็บชัยชนะได้แบบม้วนเดียวจบในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้และถือเป็นการแซงหน้าลิเวอร์พูลและสปีดแบบม้วนเดียวจบโดยไม่ให้ลิเวอร์พูลได้มีโอกาสทำคะแนนขึ้นนำอีกต่อไปแล้ว โดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงว่าฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเก็บได้ แปดสิบเจ็ด แต้ม โดยเอาชนะคู่แข่งได้ ยี่สิบหก นัดและเสมอกันที่ แปด นัดโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะไม่แพ้ใครอีกต่อไปแล้วไปจนจบฤดูกาลในขณะที่ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นทางด้านของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ยกให้เป็นทีมที่จะจบอันดับรองแชมป์ในฤดูกาลนี้โดยเก็บได้ แปดสิบหก คะแนนและเป็นรองแชมป์แบบที่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นและจะถือได้ว่าจะเป็นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลจะจบอันดับรองแชมป์ดวยการพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเจ็บปวดอีกครั้งโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์มองว่าลิเวอร์พูลก็จะเป็นเหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องและจะไม่แพ้ให้กับทีมไหนอีกต่อไปแล้วไปจนจบฤดูกาลดังนั้นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้นที่สนามแอนฟิลด์นั้น อาจจะเป็นเกมตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้ถ้าหากเกมนัดนี้มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นในส่วนของสโมสรอาร์เซนอลที่ในตอนนี้กำลังดีใจกันเป็นอาย่างมากที่สามารถทำแต้มไล่จี้ลิเวอร์พูลมาเหลือเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นในเวลานี้แต่ทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ฟันธงว่าอย่างเก่งอาร์เซนอลน่าจะจบได้เพียงแค่อันดับมุมที่สามของตารางคะแนนเท่านั้นโดยมีแต้มตาม หลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจากฝูงสูงถึงถึงเจ็ดคะแนนเลยทีเดียวทางด้านของเจมี่คาราเกอร์ก็เป็นนักวิจารณ์อีกรายที่ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าอาร์เซนอลนั้น จะไม่มีโอกาสเข้าใกล้การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนและจะทำได้เพียงแค่เป็นทีมที่เกาะกลุ่มนำไปจนจบฤดูกาลเท่านั้นแม้ว่าลิเวอร์พูลเพิ่งจะบุกไปพ่ายอาร์เซนอลมาหมาดหมาดสามประตูต่อหนึ่งแต่ตัวของคาราเกอร์นั้นก็มองว่าอาร์เซนอลนั้นมีจุดอ่อนที่สำคัญคือเกมรับของพวกเขาที่มักจะเสียประตูให้กับคู่แข่งเกือบทุกนัด รวมไปถึงนักเตะบางรายอาจทนรับสภาพความกดดันช่วงท้ายฤดูกาลไม่ได้และอาจจะทำให้เล่นไม่ออกในที่สุด ซึ่งนั่นถือเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นั้นจะต้องเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญยืนยันเขาได้ยินมาว่าลิเวอร์พูลกำลังติดต่อกับโทมัสแฟรงค์ให้เข้ามาทำงาน ในฐานะตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อปไซมอนจอร์แดนผู้เชี่ยวชาญจาก ทอ เอส พี โอ ที่ได้ออกมาอ้างว่า ในตอนนี้กำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังมีความชัดเจน ออกมาให้เห็นในเร็วๆนี้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจที่อยากจะใช้บริการของโทมัสแฟรงค์กุนซือคนเก่ง จากสโมสรเบรนท์ฟอร์ด ในฐานะหนึ่งในรายชื่อผู้จัดการทีมที่มีโอกาสเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ ต่อจากทางด้านของเจอร์เก้นคลอปาที่กำลังจะลาทีมไปในช่วงหลัง จบฤดูกาลนี้และทางลิเวอร์พูลนั้นก็มองว่าประสบการณ์การทำงาน ในฐานะกุนซือของทีมในพรีเมียร์ลีกของโทมัสแฟรงค์กำลังทำให้ตัวค่ะ องค์เขานั้นได้เปรียบกว่ากุนซือรายอื่นๆ ที่ยังไม่เคยทำงานในพรีเมียร์ลีกมาก่อนนั่นเอง โดยทางไซมอนจอร์แดนได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่า ผมได้ยินข่าวลือมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดเป็นอย่างมาก และจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่มาบอกกับตัวเขานั้นระบุว่า ในตอนนี้ตัวแทนจากลิเวอร์พูลนั้น ได้ทำการติดต่อโดยตรงไปยังโทมัสแฟรงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย และโทมัสแฟรงค์นั้นน่าจะเป็นหนึ่งในรายชื่อกุนซือที่ทางลิเวอร์พูลให้ความสนใจต่อจากชาบี อลอนโซกุนซือไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่กำลังเป็นตัวเต็งอยู่ในเวลานี้ โดยโทมัสแฟรงค์มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจและโดดเด่น ก็คือการพาสโมสร ผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีก และผลงานการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นโทมัสแฟรงค์พาเบรนท์ฟอร์ดจบในอันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนทั้งที่ทีมมีผู้เล่นระดับกลางๆเท่านั้น และถ้าหากตัวของเขานั้นได้คุมทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลที่มีนักเตะคุณภาพสูงอยู่ เต็มทีมนั้นก็น่าจะทำให้โทมัสแฟรงค์พาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก แต่สำหรับผลงานของโทมัสแฟรงค์ในฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าฝีมือของเขาจะตกลงไปอย่างเห็นได้ชัด แต่หลังจากที่ในตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดกำลังเป็นทีมที่ต่อสู้เพื่อหนีการตกชั้นในฤดูกาลนี้ โดยไซมอนจอร์แดนกล่าวต่อไปว่า ผมคิดว่าโทมัสแฟรงค์คือผู้จัดการทีมที่ดีมากๆ และการที่ลิเวอร์พูลกำลังมีการติดต่อพูดคุยกับผู้เล่นรายนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่สำหรับในตอนนี้เขาอาจจะไม่เหมาะกับการคุมทีมใหญ่ อย่างลิเวอร์พูลที่มีความกดดันสูงว่าทีมจะต้องอยู่ในระดับที่สูงที่สุด และต้องมีลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาล และผมก็คิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากที่ได้ฟังคำพูดของไซมอนจอร์แดนในครั้งนี้ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะเลือกโทมัสแฟรงค์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ต่อจากเจอร์เก้นคลอปานั่นก็เพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ในทุกฤดูกาลดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลจะไปจ้างงานกุนซือที่พาทีมดิ้นรนหนีการตกชั้นนั้นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนลิเวอร์พูลต้องการผู้จัดการทีมที่พาทีมลุ้นแชมป์ดังนั้นชาบีอลอนโซที่กำลังพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไล่ล่าแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้คือบุคคลเดียวที่เหมาะสมกับการเข้ามาสานงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อป เท่านั้น ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวโยฮัน บากาโยโกมาร่วมทัพหลังผู้อำนวยการสโมสร ยันเองว่า นักเตะรายนี้กำลังจะย้ายทีมมีรายงานข่าวด่วนพิเศษเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อมีรายงานว่าโยฮัน บากาโยโกปีกตัวเก่ง จากสโมสร พี เอส วี ไอโฮเฟนกำลังเตรียมที่จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของปีกชาวเบลเยียมรายนี้เป็นอย่างมาก ในฐานะตัวแทนระยะยาวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตกเป็นข่าวว่า อาจจะเก็บข้าวของย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปในช่วงหลังจบฤดูกาล และนี้และโยฮันบากาโยโกถือเป็นผู้เล่นที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างมากในการเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งดังกล่าวนี้โดยล่าสุดทางด้านนอของเออร์เนสต์ สจวตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร พี เอส วี ไอโฮเฟนได้ออกมายอมรับตามตรงว่าตัวของงอเขานั้นไม่มีความมั่นใจอีกต่อไปแล้วว่าจะสามารถเก็บทางด้านของโยฮันบากาโยโกให้อยู่กับทีมต่อไปได้ ในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ในตอนนี้มีทั้ง พี เอส จี แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอสเปอร์และบาเยิร์นมิวนิกต่างก็อยากได้ตัวปีกฟอร์มแรงรายนี้ไปร่วมทีมด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นการย้ายทีมของบากาโยโกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะทางสโมสรนั้นคงไม่อาจขัดขวางอนาคตของนักเตะรายนี้ได้ใช่ผมไม่คิดว่าบากาโยโกจะอยู่ในเอเรดิวิซีลีกกับ พี เอส วี อีกต่อไปแล้ว ในฤดูกาลหน้ามันค่อนข้างถึงเวลาแล้วที่ตัวของเขานั้นจะต้องมองไปถึงอนาคตของเขาด้วยการย้ายไปสโมสรที่ใหญ่กว่าสิ่งที่บากาโยโกทำเอาไว้กับ พี เอส วี นั้นมันยอดเยี่ยมมากๆเขาลงเล่นให้กับทีมของเราไปแล้วสามสิบนัดในฤดูกาลนี้แถมยังติดทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอีกด้วยแน่นอนว่าโปรไฟล์ของเขานั้นสมบูรณ์แบบ และนักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้จะกลายเป็นที่ต้องการของหลายทีมในยุโรปอย่างแน่นอนโดยฤดูกาลนี้บากาโยโกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแหล่ พระดังเป็นพลุแตกกับ พี เอส วี หลังจากที่ตัวของเขานั้นยิงไปแล้ว หก ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสาม นัดในฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าลูกเปิดทางด้านข้างของบากาโยโกคือความอันตรายขั้นสุดนั่นจึงเป็นแอดผลสำคัญว่าทำไมตัวของเขานั้นถึงกำลังตกเป็นเป้าหมายความสนใจของหลายทีมทั่วยุโรปโดยในตอนนี้ พี เอส วี ไอโฮเฟนประเมินว่าบากาโยโกนั้นมีค่าตัวในการย้ายทีมขั้นต่ำอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ก็เชื่อได้ว่าทาง พี เอส วี นั้นน่าจะกำลังมองหาค่าตัวในการย้ายทีมที่มากกว่านั้น และลิเวอร์พูลของพวกเรานะ นอก็เป็นทีมเต็งและถูกมองว่ามีโอกาสสูงมากที่จะได้ตัวปีกฟอร์มแรงรายนี้มาร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ